ขอเจริญพร วันนี้เราอาจจะมองเห็นว่าคนบางคนเข้ามาสู่ชีวิตของเรา มาเหมือนกับจะมาทวงหนี้กรรมอะไรบางอย่างต้องมากระทบกระแทกกับเราทั้งๆ ทที่เราไม่พยายามที่จะสู้ หรือบางคนเข้ามาสู่ชีวิตของเรา มาเพื่อที่จะให้เราได้เอาคืนบางอย่าง ชีวิตวันนี้หลายคนจึงมองในมิติที่ว่ามีทั้งการมาทวงแค้นและมาเพื่อที่จะชดใช้บางอย่างกับเรา หรือบางคนเกิดมาเพื่อที่จะเอาคืนซึ่งกันและกัน ไม่มีการยอมซึ่งกันและกันเลย วันนี้ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ ไม่ว่าจะเป็นค้อน หรือไม่ว่าจะเป็นกรรไกร สมเด็จพระพุทธองค์ทรงสอนเสมอว่า ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน จะได้ไม่มีการต่อเวรต่อกรรมซึ่งกันและกันต่อไป เมื่อรู้สึกว่าชีวิตวันนี้มันเจ็บ เพราะการที่เอาคืนและการที่ทวงแค้น เจ็บด้วยกันทั้งคู่ การที่วันนี้กระดาษค้อนกรรไกร ถ้าเก็บทุกอย่างลงเสียด้วยคำว่าอโหสิกรรม ไม่ทวงแค้นไม่เอาคืน แม้นจะมีความรู้สึกอย่างไรที่ดีหรือไม่ดี ก็อยู่ด้วยความว่าง อยู่ด้วยการปล่อยวาง อโหสิกรรม ไม่จำเป็นต้องมีกระดาษค้อนกรรไกร เชื่อว่าความว่างจะทำให้เราไม่ต้องต่อยอดกรรม ของเดิมจะเป็นมาอย่างไร วันนี้หยุดทุกอย่าง ถ้าต้องการที่จะหยุดเดินในสังสารวัฏนี้ ก็พึงอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน นั่นคือของจริงที่เป็นของว่างให้ชีวิตมีความสุขแน่นอน เจริญพรธรรมะวันนี้